สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Puzzle 2 เกม แล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า 2 เกมไหนมันน่าเล่นกว่ากัน มันจะเป็นเกมหมุนบล็อก ครับเพื่อต่อให้น้ำเนี่ย วิ่งไปถึงเป้าหมาย เกมแรกนะครับชื่อ Aquavias นะครับเป็นของระบบ iOS นะครับผลิตโดย Utility นะครับ ครับก็จะมีนิ้วนะครับก็จิ้ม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 ตามไปก่อน ครับเกมแรกค่อนข้างง่ายครับ เนี่ยก็จะมีนิ้วแล้วก็จิ้มไป น้ำก็จะไหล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 ไป ผมว่าค่อนข้างง่ายครับด่านแรกๆ บล็อกมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับคือมันจะหมุนได้ทางเดียวหมุนได้ตามเข็มนาฬิกาหมุนทางเดียว หมุนย้อนศรไม่ได้ จิ้มไปตามนิ้วนะครับ หมุนหมุนหมุน หมุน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  แล้วก็เรียบร้อยนะครับด่านที่3ครับน้ำก็มาถึงสวนนะครับถึงเป้าหมายเรียบร้อยเรียบร้อยครับ มาเราก็เข้าสู่ด่านใหม่นะครับเพิ่มความยากเข้าไปอีกมีการจำกัดเวลานะครับ หมุนหมุนหมุนด่านนี้ก็ยังง่ายอยู่นะ ใช้เวลาไป7วิ <laughs> Epic เป็นตำนานกันเลยทีเดียวเชียว มาเรามาเล่น Aquavias กันต่อนะครับ ที่เลเวล2นะครับ stage ที่2ครับก็เวลาเท่าเดิมนะครับ30วิ หมุน หมุนเนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้ครับมันหมุนได้ทางเดียวนะครับ โอเคอันนี้ก็ยังง่ายอยู่โอ้โห เกมนี้เวลาเล่นจบด่านมันจะมีช่วง commercial break นะครับก็จะเป็นช่วงโฆษณา ครับเราก็ต้องดูโฆษณาไปก่อน ครับก็ผ่านด่านนะครับนำน้ำมาถึงที่หมาย ด้วยความสำเร็จแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ Aquavias นะครับ stage 3 level 1 ครับแล้วก็ stage นี้นะครับจะไม่เป็นแบบ ตัวเลขจำกัดเวลานะครับจะเป็นแบบสัญญาณไฟแทนแต่แปลกดีนะครับ หมุนหมุน ครับด่านนี้ก็ยังง่ายอยู่หมุนหมุนหมุน มันจะง่ายอยู่เนี่ย ครับเราก็มาที่ stage 3 level 2นะครับ ครับจากที่ลองเล่นมา 5-6 ด่านนะครับก็ บอกตรงว่า ดนตรีนะครับหนึ่งคือมัน ง่วงมาก เล่นแล้วมันไม่เร้าใจเลย นะครับแล้วก็ โฆษณาเยอะนะสมมุติว่าเราเกิด แพ้ขึ้นมาในด่านนะครับ ต้องทนดูโฆษณาเวลาก็จำกัดนะครับ30 วิปุ๊บสมมติว่าเราหมุนไม่ทันปุ๊บ เข้า commercial ทันทีนะครับชมโฆษณาไปเสียเวลามากนะครับตรงนี้ วันนี้ก็เลยมีอีกเกมหนึ่งนะครับที่ลองเล่นดูนะครับก็เดี๋ยวจะ ลอง เล่นให้ดูนะครับ ชื่อเกมว่า Water Connect นะครับ ครับเกมนี้ก็เป็นเกมจากระบบ iOS เหมือนกันนะครับ บล็อกหมุนได้ทางเดียวเหมือนกันนะครับ หมุน เนี่ยหมุนได้ทางเดียวเหมือนกัน โฆษณาต้องตัดนิด ครับ ด่านนี้ก็จะมีสีของ น้ำที่เราจะ ต้องพายถึงเป้าหมายมี2สีนะครับ ด่านนี้ก็จะมีแปลกใหม่นะครับน้ำไหลเข้าท่อไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งตรงข้ามกัน บล็อกก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้มี2สีแล้ว ก็เริ่มไกลขึ้นนะครับ ด่าน 13 นี่มี 3 สีเลยนะครับน้ำ ครับก็จากที่เล่นนะครับ 2 เกมเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง Aquavias กับ Water Connect ความยากง่ายของ Puzzle นะครับ หรือปริศนาเนี่ย มันยังเล่นไม่เยอะด่านนะครับ ก็เลยยังเปรียบเทียบไม่ได้ Aquavias เนี่ย โฆษณา เยอะนะครับ ทั้งบนจอนะครับ 1 นะครับ 2 ถ้าเกิดว่าเราแพ้เนี่ย หรือว่าหมดเวลาเนี่ย ก็ตัดเข้าโฆษณาเหมือนกัน ดนตรีประกอบของ Aquavias เนี่ย มันก็ง่วงครับ ฟันธงไปเลยครับ สายฟรี Water Connect